เออะนะเดี๋ยวเรามาท่องก่อนอยาจีนกันนะครับเจ็บเต่าเหย้าฟาซานฟงหานเหย้าซินงวินเจ็บเปี่ยวซานฟงหานหมาหวงฟาฮั่นส่วนไฟจวนกุ้ยจือเจ็ดจีจู่หยาชี่จือซูสิงชี่คนจงหวะซึ่งเจียงจึงโอเจียงเกิดนี่เจียงหลู่สู่แย่หาสู่สั้นจิงเจ้าจือเซี่ยเซียวฟงจวนฝางฟงจืดห้องเจ็ดชิงหลวนเชียงหัวชงซื้อจู่ปิดห้องจู่พายหน่จู่ปีเยียนซี่ซินฟงเชี่ยวหัวฐานอินเตียนตึงเถิงท่งเกาผนซ่าฟงซือโจ๊ปี้ช่างเอ๋อจื่ซินอีวันทงลี่ถงเมี่ยล

雪糕、鲜火、冻烧、烧、聚合、海农、或粉、烧、聚木、生金、轮厂、飞、如根、生经欧可、聚、单柱、处罚、利小便聚聚、连雪、同零、烧、金、干、山姐、鲜不厂明木、轮厂、卷明柱、金约、将烧料、黄金、聚雪、安达、动红零、聚土、库汉、中黄排、潮江、鲜焦、生、烧得、干打、陇打、金库、生沙、冲零、火、金皮、烧、烧明、鲜粉、聚土、阿塞皮、库红、桑威、冻烧、金。 现在的东西在山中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  青椒莲菜饺，青椒莲菜生煎饺，生煎粉粉青菜饺，蛋皮莴笋包肉末饺，青菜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 

吹风需要热，尖叫清热，触个针，放治结痛，消水肿，来公杀虫，吹完病，消成臭猪，吹冲羊，老关张，火，吹塞里，连屎都肿，络屎疼。吹风热，行筋骨热，温肾利水，屁股遮皮，绷冲台，痛，闪遮身，狗屎遮塞。我吹热，放香火，吹完就火，香肠煮油，火火，杀泼果，臭，烧火，我中臭屎，吓出团。利水山，吹药。 李帅射中腰，福林安顺ยอด c h i n tỷ, การ tan sinh bình i ê u Bentley, Jung đình xuất sân, Lý s tháo, chơi xia xia chơi c h i n tỷ, Chui u n c h í n g Jin sinh c i ế n tỷ, Chubby phải n y o Yi. Lý neo thông Lý neo, chơi c h i n Lý neo, Chinh tấn sân, Hỏa xứ l i n c h u ồ n sư văn, Chui m i thông c n h c h ơ sinh h o t h n g xe lùn, chơi chính c n h Lý sử chi n h à n Fuji, Ju lên chiếc h n g yong hải chính s r vay sinh phế, chiến đỉnh s biệt, chơi Chubby chơi o lên, Thông chào xe lùn, chơi yếu lên. ลี่ซื้อที่หัวเงาลี่ซื้อที่หัวส่วนอินฉินอีหงยางหงเจ็ดขึ้นเชียนชงวจ้างชิงเยอะเยอะจ็ดตูวสั้นอยู่เจ็ดห้องจืดขดฐานลี่เนี่ยทองลี่เซียวเจือเจือเซียวเจือซื้อเจ็ดตัวเซียวจงสู่จินเฉียนอ่ามื่กินน่ะไม่รู้ห่องไปอย่างนะไอ้ลี่เนี่ยทองลี่เนี่ยเชิดฉิ่ลี่เนี่ยชิงการสั้นหัวซือเห่ินชงจืดซื้อวันชีม่าทองจริงเช่ดส่งหัวมู่ทงเซียวหลู่หน่งจริงจิงลี่ซื้อที่หยาติฟูจืดจู่ลี้เซียวทองยงหายจริงซื้อไว ชิมเฟยเจนเหลเืองเสบเปียเจ็ดชูพี่จะกนเล่นทงฉาเสด,ดูซื้อเยอะล่งท่อไปแล้ว <Okay. S 1> ต่อมาก็เป็นวันหลี่ยหุยอยางเจ้าน,นี้ฟู่จือเหลียงวนไฟทงไม้ส่งกันเจมโลกกุยเย็นหัญญาาวกุยฉาหลี่ชีเฮาไว้เสียวบเซจืดทงโอเซกุยจินยีนนจเจ้งชีนเส,ส้นดูถึงเซงปูเจีาเซาทาทชาี 全皮或痰兼肺脾心脾都干，或积极，木心收食，就得用酒食出痰除满皮。全肾温肾健气力，寒肾调中就寒脾。沙虫寥卵，冲沙虫寥卵，冲连珠乌药，卵酸卵那以。哦吼，拜。 ไปจีดห้องศัพท์กันนิดหน่อยเอาใหม่นะฤษีเาะเชิญผีหัวฐานเช่งไฟผีชิงผีสุกการหัวจีจีมู้เซียงเวสือจีดดท่องจืดสือชุดฐานชูมันผีชิเซียงบนเนจียงทีนี่ฐานเซียงแถวจงจฐานปีซาชงเลีวสวนชวนเล่นจืดอูย่หนุวนสกว่ัวานอินงหยางสั้นเจ๋ใ่ไันานี่เจ๋ตตีเซียาเีย

ซานชีห <ose> ัวเสดตึ้งถ <insulting. iantes> ึงท่องเช่นชาวหล่งเสดจึงสุดหงผูขหงเาเจียงที่สุดเป็นจุดสิบหัอยีเหน่อจุดท้องโซ่เลนจุดเสียาวหูซีจือี่เซนเหอเฉาหูซีจืลี่เซนเอฉา肺胃出血白纸条血瘀或瘀腰里尿中努里血凝久没用文ยาอ่าไม่ใช่อ่ายาวไอเย่เถียวง耳台痛剖经งเหนจุด้องจืโอจืเซเจ้าสิงหูู่้งกง 活血活瘀药，活血止痛药，川芎、辛气去头痛，郁金凉血、生胆经，Joan 痛炎、骨髓，姜黄、牛皮、温通经，乳腺活药、损伤益，五苓止肩、止血功。活血调经药，丹参、身安神同丝乌、红花通经、暖生富，桃仁、平喘润肠道，清热利水,水,水、损益母，补血舒经、止血和，牛膝、降火生筋骨。 หัวเสดเหล่สสจจลสลาสังย่อเสดเจี๋ยเหรียญช่วงเซิงจีฟูเจียกูเหล่าสังชื่อหลานฉงมายเฉียนเซียวจงยอดจุดหุ่งซุ่งมู่ฉานเหอฮ่องจิงอิสเนเฉียนกูกู่เซ่กูซี่ยจินสวยี่ถิเป็ยฉงหัวเสดเซียวฉวนย่อสิงชี้สังเหลืองอยู่เออจ,จูเสยยี่เสยช,ช,ช,ชื่อใต้เมืองฉงฮงจิงเซี่ยวหลวฉวนสันเจ็ดปั้มเหาตาตัวเสยฉวหงหัวถานจือเค่อผิงฉนยอ่อวนหัวหันย่อ

จือเข่ารุ่นฉางขูชิงเหรียสู่จือเจงชี่ซีตเทิ่นแปกู้มสซอซาชงส่วนจือหวันคนตงเซวินรุนเจงนี่จืออปีปาเย่มาหลิงง้จือตวไซนไปกว่าซเซอร์จนีท้าทงนี้ไปีเชสยยนอันสัญญาวจงเซนอันาวจูซาเนซินเยอะตัชิงชื่อสีอยชิกูซูทอัญญาวเหรียญหั่นเซิงจิงนจยวนีฝานเป็นมีปายเจิงเงที่เชวน 平康四凤鸟，吹箫鸣暮，水声鸣晨，啾啾哀。哀哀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 哀 不需要，不需要太久的当是养生，不一种气精神精红起身养骨，为表白做安照浇水。三要不境，只大些煎品和中偏多人干场，和只只可选大枣养生，安心神，一汤养目，富冷痛，分泌解都非常润。 ปูหยางเย้าลู่หลงอี้จิงจิงกุเซียงหยางเซ่ยอี้ชีเหอเชี่ยเหลียงซินกันอินหอปัจจิเทียนชีฟงจูซื่อซินเซี่หยางตู้จงอันไท่ปูการเซินซื่ตุนจ๋เจ๋เล็กกุ้งกู่จิงวันผีกูจือโลชงกู่ซันลู่ต้าชางวันจงเสื้อทู่อี้จือหยัทู่ซื่อสว่านหมิมูกวงเกิดเจ้าจู่เฟยผิงเหอชวนชงเฉากันวันเฟย์สังข์ปูเซียเย้าตังกุยจืองรุ่นทองเปี้ยนสูตี้หยางอินเทียนชิงสวยปซาวโรกานต้าจินเฮ นั้เปิดซาเซนจิงแยกสังไปเหอรุ่นเฟย์สินสันจิงเทียนตงแม่ตงรุ่นเฟยเจ้าเือหูไว้อินโมโกมิงยี่จู่สังจิงสันอันเจ็ดีเส้นเฟยของจิงถิงการเหว่ยมิงตังสันโกฉีมิงงูกีการสันเหรียญเศษเจอเศษหมอหันเหรียญอูซีมิงงูกี่เหรียญกุยป่าจงกูหยาเศษเปียเจะสั้นเจทุยกูจังสุดท้ายแล้วซอสเย่าเจอหันเย่ากูเปียวเจอหันหมังงเกินเสียวมาโชยเยอะยีชีอิน เหรียญเฟสเชียงเย้าปู่ใหม่เหรยญเฟยอันฮันคงปูเว่ยซิงจิงปู่ซินเซินเชี่ยนเสือฉู่เือจูเซียไท้ปู่เป่ยกู้จิงชงผู้ชนโลกโคสิงชี้ผีไว้เวินเฮ่จืดลี่เหรียญไข่ชินเหรียญชงซิงจีเชื่อซือจืดอยู่เหรียญจูไต้ยุนฟู่เจิ้นกู้จิงส่วนนี้จืดไต้เย้าปู่อีกานเซินซานจูอยู่ฟู่เผยหมิงมู่อีกานเซินปู่เซินจุดอยางซ้งเพียวเซลหายเซีลเชื่อส่วนโซชงเจิ้นจิงอิงเสิร์ธหาเสิร์ชางจืดเสี่ยลี่เหรียญจืออันเสันปู่ซีซุ่นโอ้จบแล้วประมาณสิบนาทีนะครับบก็จ วิชาย,ยาสมไัยจีนนะครับก็สามารถจําไปเพื่อสอบใบรประกอบโรกศิลปะสา,าการแพทย์แบนจีนได้นะครับเพราเกิดจําได้เนะี่ยท่องได้ขนาดนี้นะครับใช้เวลา10บนาทีต่อวันนะครับอย่างมากก็ช้าๆหน่อยก็ประมาณยี่สินาทีต่อวัน1เดือนก่อนสอบเราสามารถท่องได้30รอบเลยนะวันละหนึ่งร,รอบสิบถึงยีนาทีเองก็3 0รอบวิชาย,ยาสมไัยจีนสบายๆครับ